ที่ยังไม่นอนทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมีเหรียญพิเศษขององค์หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ ซึ่งเป็นสุดๆแห่งเหรียญนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญประทับยืนซึ่งต่างจากเหรียญปกติทั่วไปนะ โดยส่วนใหญ่แอดจะเห็นเหรียญที่เป็นครึ่งองค์ หันข้างครึ่งองค์นะครับ ส่วนมาก แต่นี่เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญประทับยืนหลวงปู่แหวนนะครับ เต็มองค์ และท่านถือประคองไม้เท้านะที่มือขวาท่านมือซ้ายท่านแนบลำตัวตามที่ FC เห็นนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นรวมใจปี 2518 นะครับ สร้างโดยสำนักพระราชวังนะครับ เป็นเพื่อเป็นที่ระลึกและขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการข้าราชบริพารนะครับในพระองค์ นะมาดูองค์ประกอบของเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญค่อนข้างเก่าแก่มากๆนะครับ มีตอกโค้ดสำคัญแอดคงไม่ต้องบอกว่าเหรียญนี้แท้หรือไม่แท้ เพราะเป็นเหรียญชัดเจนในรายละเอียดมากๆ และเหรียญนี้เป็นเหรียญแห่งบรมครูผ่านประสบการณ์ มามากๆนะครับ ที่ตรงกลางประทับองค์หลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านประคองไม้เท้าไว้ที่มือขวาและดวงใบหน้าของท่านนั้น มีการเลือนบ้างจากการผ่านประสบการณ์ ด้านบนเหมือนมีกลีบดอกไม้นะครับ เป็นรูปดอกไม้แล้วมีใบหลายๆชั้น และมีอักขระยันต์อยู่ด้านบนนะครับ อักขระยันต์อยู่ด้านบนเป็นยันต์องค์หลวงปู่นะครับ และจารึกข้อความนะครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนชื่อของท่านที่ด้านซ้าย นะด้านขวาวัดดอยแม่ปัง นะครับ วัดดอยแม่ปังเชียงใหม่นะครับ และตรงนี้มีโค้ดสำคัญเป็นโค้ดหมายเลข9นะครับ ซึ่งทำไมต้องโค้ดหมายเลข9นะครับ อันนี้อาจจะหมายถึงการจัดสร้างโดยสำนักพระราชวัง ซึ่งในขณะนั้นนะครับปี 18 สำนักพระราชวังในพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ และพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ โอ้โห เหรียญนี้นะครับ จะมีพระมหาพิชัยมงกุฎครอบอยู่ด้านบนด้านล่างเป็นอุณาโลมนะหมายเลข9นะครับ ชัดเจน และมีรูปหัวใจนะครับ อยู่ด้านบนหัวใจใหญ่ที่สุดและลอยๆเรียงด้วยหัวใจ หลายดวงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นรวมใจนะ เหรียญรุ่นรวมใจ และจารึก ปีจัดสร้าง 2518 ชัดเจนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ชัดเจนในรายละเอียดออกมาและเป็นเหรียญแห่งบรมครูนะครับ องค์หลวงปู่แหวนสุจินโนนั้นท่านเป็นพระอรหันต์และเป็นพระอริยสงฆ์องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ ชัดเจนนะครับ ท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอนาอ้อจังหวัดเลยนะครับ ถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และด้วยความศรัทธาและความเคารพนับถือจริงๆ แอดขอให้บารมีองค์หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ จงดลบันดาลให้ FC ประสบความสุขสำเร็จสมหวังทุกเรื่อง หลายท่านบอกว่าหลวงปู่เป็น ผมไม่อยากจะ บูชาหลวงปู่เนื่องจากหลวงปู่คอเอียงอันนี้ไม่ใช่นะครับ เนื่องจากท่านลักษณะของท่านนั้นเป็นปกติหลวงปู่อยู่แล้ว แต่ด้วยบารมีและญาณ ทิพย์อันวิเศษของท่านนะครับญาณอันเป็นมงคลของท่านนั้นนะครับผมคงไม่อาจจะอธิบายแอดคงไม่จะอาจจะอธิบายได้นะครับไม่สามารถบรรยายได้หมดเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงๆที่แอดสัมผัสมาหลายเรื่องนะโดยเฉพาะบารมีของพระอรหันต์พระอริยสงฆ์นะครับที่แอดนับถือหลายรูปที่ปรากฏนะครับ นอกจากองค์หลวงปู่แหวนแล้วก็มีอย่างเช่นอาทิเช่นหลวงปู่คูณนะครับปริสุทธโธหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ที่ วัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมาบารมีของท่าน นั้นนะครับ ชัดเจนมากๆเนื่องจาก แอดฝัน FC ก็ฝันนะตรงกันและก็ได้เช่าบูชาเหรียญไปบารมีหลวงปู่ก็ครอบคลุมช่วยเหลือทั้งหมดนะครับรวมถึงหลวงปู่คง นะครับ ทิติปัญโยวัตคอนะครับคงนครราชสีมาและหลวงพ่อดีวัดหนองจอกและหลายๆรูปนะครับ รวมถึงนะครับ หลวงพ่อสมศักดิ์วัดทวีการะอนันต์นะครับซึ่ง FC ฝัน แม่นมากๆนะครับและก็ท่านและบารมีแห่ง ย่าโมนครราชสีมาเดี๋ยวอีกสักครู่แล้วอีกไม่กี่วันแอดก็จะได้ปล่อยนะครับ ไลลิกเพลง ทุ่งสำริดอธิษฐานบารมี อธิษฐานซึ่งเป็นการเชิดชูบุญญาบารมีของย่าโมท้าวสุรนารีนะครับเดี๋ยวจะให้ FC ทุกท่านช่วยแชร์ต่ออันนี้เป็นเหรียญรุ่นรวมใจหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ รุ่นรวมใจสำนักพระราชวังจัดสร้างปี 18 แห่งความขลังเหรียญแห่งความขลังชัดเจนมากๆนะครับฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อท่านใดที่นับถือศรัทธาก็ขอให้เกิดบุญญาบารมีกับ FC มากๆหาก FC สนใจเหรียญรายการใดก็ติดต่อทักทายกันเข้ามาที่ 0847909452 หมายเลขที่ให้ไว้ใต้ไลฟ์หรือจะแอดไลน์ ID มาเบอร์เดียวกันนะครับ มาพูดคุยและก็สอบถามติดต่อเช่าบูชาขอบคุณมากๆนะครับขออานิสงส์แห่งการรับชมจงบังเกิดกับ FC ทุกท่านสุขสำเร็จสมหวังในทุกๆเรื่องครับสวัสดีครับ